บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ดำนานะครับ แน่ คือได้นั่ง <laughs> เอาจกขุดดิ <laughs> จะได้นั่งดำครับ บรรยากาศ ดินก็แข็งแข็งพุ้นนะ จะได้ขุดเอา อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ บรรยากาศดำนายามมื้อแลงครับ เนี่ย ใกล้สิเคิ่งแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลง ดำนาเก่งอยู่เด้อนะ